ชัตเตอร์ไม่เร็วอ่ะ ขอเสียงให้ปีเตอร์นะครับ
ขอเสียงครับผม
ขอเสียงปีเตอร์เดนแมนนะครับ
คนดูคน
เลย ปีเตอร์เดนแมนมาทุกคน วันนี้มาลงนวมกันนะครับ
ครับคุณยกอ่ะ
ปีเตอร์ถอดเกงด้วยได้ไหม ตัวจริงนะครับตัวจริง
คุณจะเห็นอะไรที่มันโมโหลานนะบอก
แค่นี้ก็พอแล้วพี่
อ่ะครับ
No, many, many of the fighters have been doing Muay Thai, and yeah, it was Muay Thai. Let's do Muay Thai.
I'm ready to kick it. I just landed. Let's do
อะไรนะ ก็คือเขาบอกเขาอยากสากล
อ่ะ สากลใช่ไหมขอ5 นาทีเลย5 นาทีมา
เขาขอไกลพี่
โอเคครับคนนี้เป็นเทรนเนอร์มวยครับสอนมวยสากลสอนมวยอะไรเยอะเลย ฮะ ใช่นี่ไงปีเตอร์ เขาเป็นเทรนเนอร์มวยเขาเป็นมวยที่ pro boxer ครับผมอ่ะ คู่นี้นะ1 ยก 5 นาทีนะผม3 นาทีไม่หนำใจ มา
รถแอนจิตซุปตนกับซุปเปอร์เจน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mr. Fight on Tour ภูเก็ตขอบคุณที่ ลาอาโรงแรมมิยาป่าตองครับผม ตามมือโค้ชเชฟ
ฮะ อาเมด
อาเมดครับผมเขามาจากที่ไหน
อังกฤษครับ
คนอังกฤษ
Where you from? London. อังกฤษลอนดอน
โอ้ลอนดอนนะคนอังกฤษเหมือนกันพีเตอร์คนอังกฤษนะครับผมนี่ก็ปีเตอร์นะครับแต่คนรู้กันดีลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับผมนี่ก็สายเลือดเดียวกันอังกฤษ โอเคครับมวยสากล1 ยก 5 นาทีครับผม รวม
มวยสากลนะผมมาเริ่ม
ยก
ไม่ต้องรีบ
เรื่องว่าเอาเรื่องว่า
เอาเรื่องว่ะ
เอาเว้ย
แจ็บไปแจ็บไปดี จับละ
แยกแยกแยก ยก ปีเตอร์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 เดนแมน ไอ้เหี้ยเราไปเหี้ยแล้วกูไม่เอาไม่เอา ค่อยๆเลือกค่อยๆเลือก ยับยับตลอด
1 minute pass 1 นาทีผ่าน
ตัวได้นะถ้ายกกลางที่ผ่าน ตัวได้ ปิดได้ลำตัวพี่ปีเตอร์ปิดได้ลำตัวพี่ ตัวได้ตัวได้พี่กระปู โอ้ยจุกแล้ว
ปิดด้วยลำตัวดีกว่าพี่ปีเตอร์
ค่อยยับค่อยยับค่อยยับยับไป ยับไปหนึ่งสอง
ลำตัวพี่ปีเตอร์
เลือกไว้แล้วผมเหมือนหยอกกันเลยครับผม
3 นาทีพอไหมเนี่ย3 นาที 3 นาทีพอ3 นาทีพอเฮียกูดูแล้ว
หมัดตื่นมากครับผม
Minute pass 2 นาทีผ่าน
3 นาทีพอ
โตอะไร
ไม่ไหว
เอาพี่ผมเป็นโต เก่งๆหน่อย
ไม่เอาตายแล้วเนี่ย
เรื่องเขา การเถียงแล้วผมหน้างานไม่รู้เป็นไงแต่เราก็
เอาไม่น่าไหวอ่ะ
กันไปผม เปล่าไม่ทราบเหมือนกันคนนี้เป็นหรือเปล่าเป็นจริงไหมเนี่ย
30 วินาทีสุดท้าย
สาม อ่ะประกาศเอาแต่พี่เอา
10 วินาทีสุดท้าย9 8 7 6 5 4 3 2 1
ถ้า5 นาทีไม่ไหวพี่ ครับมา ใครเป็นฝรั่งอะไรสัมภาษณ์เขาหน่อยสัมภาษณ์เขาหน่อยดีกว่า
After do two jobs, they've asked you to fight and they've asked me to interview you. How do you feel, mate?
ผมบอกว่าวันนี้ผมต้องทำสองหน้าที่นะครับจริงไม่ได้จะมาต่อยนะครับ แต่เขาขอหาคู่ชกครับทางรายการมิสเตอร์ไฟเขาเลยขอต่อยให้หน่อยครับเขาอยากเจอผม ผมก็ต้องทำสองหน้าที่ทั้งต่อยแล้วก็ทั้งสัมภาษณ์เขาด้วยนะครับเฮียแกก็บอกว่าถามว่าเฮียแกเป็นไงบ้างนะครับเฮียแกก็บอกว่าเหนื่อยดีครับ Thank you so much ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมครับ เดี๋ยวเขาอยากต่อยผมอีกอ่ะเอางี้เอางี้ ไหนมีใครอยากต่อยผมอีกไหมอ่ะ
ขอบคุณภูเก็ตนะครับ ขอบคุณภูเก็ตที่ต้อนรับนะครับผม
มาแบบนี้คนนอกรู้ใจคนในไม่เล่นด้วย
ไม่ใส่ดีอย่างนี้กูจะไปอยู่ไหนเนี่ย
ขอบคุณคุณปีเตอร์เดนแมน
เขาโดนด่าในช่องมือเลย
ข้างหลังผมคุยกับพี่ปีเตอร์
ต่อไปมาเลย
ครับผม ไปหมดแล้วสมองล้วน